จะรั่วจากจุดนี้หมดเลยนะครับ ยังไม่เข้ากองตัวนี้เลย ดูแนวนะหยดตั้งแต่ข้างบนเนี่ยลงล่างลงมาลงโดนเครื่องตัวนี้ แล้วก็ไหลลงมาด้านหน้าตัวนี้ แล้วก็ไหลมาลงพื้นด้านหน้านี้ แต่อันนี้ก็คือ เอาน้ำมันในถังออกหมดแล้ว เพราะไม่งั้นเนี่ยมันอันตราย วันนี้ก็จะถอด ถังออกไปเพื่อซ่อมนะครับ ตัวนี้เอานิ้วโป้งดันตัวเขี้ยวตัวนี้เอาไว้นะครับเนี่ยเขี้ยวตัวนี้ ตัวนี้ถอดยากมากเลย ดันเขี้ยวตัวนี้ไว้แล้วก็ จับแน่นๆข้างล่างนะครับแล้วก็ดึงข้างบนออก มันก็จะมีเขี้ยวล็อกแค่นี้เองนะครับแต่ว่ามันจะออกยากเพราะมันตอนนี้มันมีน้ำมันซึมเป็นสุญญากาศกับลูกยางอยู่ข้างในนะ ตัวปลั๊กตัวนี้ดึงออกยากมาก นะครับ แล้วก็มันไม่ได้ดึงมาเลยนะครับจริงๆมีตัวเขี้ยวนี้ล็อกอยู่แค่นิดเดียว เราก็ใช้นิ้วโป้งนะครับกดดันขึ้นไปให้มันสุดเนี่ยฮะแล้วก็ พยายามจับสองอันให้มันดึงค่อยๆขยับออกจากกันนะครับ กองเบนซิน นี่กองเบนซิน เอาถังออกก็ต้อง เอาสายน้ำมันออก เหมือนซีลยางตรงนี้ จะพัง เอากิ๊บออก กิ๊บออกใส่น้ำมันก็ออกมาด้วยซะแล้วมั้งเนี่ย ค่อยโยกออกมา น้ำมันที่ค้างอยู่ในกองเบนซินตัวนี้ ก็อีกตัวหนึ่งทำไม มีสองสาย กรองเบนซินตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ตั้งแต่ซื้อรถมา 30,000 กว่าโล ก็ทุกอย่างนี่เป็นพลาสติกหมดนะ ตัว KTM เนี่ย ถ้าหักขึ้นมาก็ นั่นแหละ บรรลัย นี่ก็คือ โอเค การแยกระหว่าง สายน้ำมันที่จะเข้าเครื่องกรองเบนซิน แล้วก็ ถังน้ำมันก็ออกจากกันละ นี้ถังน้ำมันก็จะเป็นอิสระแล้ว เห็นไหม <laughs> น้ำมันอิสระ โอเค มีน้ำมันหลงเหลืออยู่นิดหน่อย นี่แหละ มันน่าก็จะอะไรจะไหลออกก็ไหลไป นี่คือถังน้ำมัน ซึ่งพลาสติกทั้งใบ พลาสติกทั้งใบให้นายคนเดียว คือแตก อันนี้คือรถ5 ปี แตกและแตกหลายจุดด้วย แตกร้าวทั้งหมดรอบตัวนี้นะครับ เดี๋ยวต้องขันออกมาดูว่า มันแตกลักษณะไหน คือรถเนี่ยวิ่งในเมืองนะ ไม่ได้ไปวิ่งในป่าในเขา คิดว่าน่าจะเป็นเพราะความร้อนนะครับ ความร้อนที่ทำให้พลาสติกตัวนี้มันแตก อันนี้ก็ใช้เป็น 8 มิลนะครับ ขันออก ดูซิว่ามันร่องรอยเป็นยังไง ตัวนี้ก็เป็นแป้น นะครับ ตัวเซ็นเซอร์น้ำมันอะไรต่างๆ คือปกติแล้วเนี่ย ถ้าดูในคลิปต่างประเทศเนี่ย ตัวยางพวกนี้มันจะเสื่อม เราก็เปลี่ยนยางตัวนี้ได้ แล้วก็ใช้ซิลิโคนอัดเอา แต่ตัวนี้คิดว่าน่าจะหนักนะครับ หนัก นี่น้ำมันขึ้นน้ำมันลงนะครับ น้ำมันขึ้นลงในลูกลอย นี่คือระบบในถังน้ำมันทั้งหมด มีเซ็นเซอร์ มีลูกลอย อันนี้คือรอยแตก แตกจากรูน็อต คือมันเริ่มแตกจากจุดที่มันเปราะบางก่อน คิดว่ามันเป็นเพราะความร้อนนั่นแหละ เพราะว่า ถังมันเป็นพลาสติกแล้วรูน็อตเนี่ยมันเป็นโลหะ มันใช้การเจาะยึดเข้าไปตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่เปราะบางที่สุด มันก็จะเริ่มแตกจากพวกนี้ เพราะว่ามันก็เคยซึมจากรูน็อตตรงนี้เคยซึมมาแล้ว แล้วก็แก้ไปแล้ว แต่อันนี้มันเป็นด้านล่างเลย ซึ่งน้ำมันมันจะต้องขังอยู่นี้ตลอดเวลา